ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ All Alone Am I นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยจัดกันไว้ว่าหน่อยจะร้องแล้วหน่อยก็จะมีมุกตลอดนะคะ แต่ตอนนี้หน่อยหมดมุกแล้วไม่ทราบใครมีมุกสักสองสามเม็ดมั่ง มีไหมคะ หมดมุกแล้วค่ะที่จะจะคุยมาสนุก มีไหมคะพี่มีมุกไหมสักเม็ดสองเม็ดแบ่งกันคนละเม็ดสองเม็ด เดี๋ยวไปงมจะต้องงมอะไรก็มันมันก็มีอยู่ในตัวไม่ใช่เหรอแบ่งกันหน่อยสิ
ไม่มันจมแล้วมันจม มันจมแล้ว
ขายไปหมดละ
น่า
หรือว่าละลาย ฝังไว้อยู่ก็ ถอดตะเข็บออกมาได้นะ <laughs> เจาะตะเข็บได้นะเลาะตะเข็บได้ไม่มีมุกแล้วโอเคค่ะยังมีคุณถาวรอีกคนหนึ่งนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอร้องอีกเพลงหนึ่งนะคะอีกสุดท้ายก็คือคุณถาวรนะคะ อยากจะฟังได้นะไหม ไหมคะโอเคขอบคุณมากค่ะ Dynamite you dynamite Dynamite you dynamite Dynamite. Hey baby when you kiss it's dynamite. Hey baby when you hold me, hold me tight. I got this fall like dynamite. Dynamite, you dynamite, be for mine. The other thing that let you use tonight. But I be love to be with all my mind. Because you dynamite. Dynamite, you do such be acting, Jamie action. Thank to me, they ought to make a when a side of danger. T N T, serve to right. Hey baby, let me kiss you tonight. The power what I have love to life. Just knock me out like dynamite. Dynamite, you do such be acting and dreaming action. Thing to me, they ought to make a when I sign of danger. T N T, serve to right. Hey baby, let me kiss you tonight. The power what I am love to life. Just knock me out like dynamite. Because you dynamite. Because you dynamite. Yeah. You. You.
ก็ได้ฟัง
ขอบคุณมากค่ะ ลาก่อนค่ะ
ได้ ครับได้
ปรบมืออีกสองทีค่ะ
ได้ฟังเพลงของเบรนดาลี